มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนพายุลูกใหม่กินบริเวณทั้งประเทศ สี่ จังหวัด โดนเล่นงานเต็มๆค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเตือนภัยพิบัติวาตภัย ฝนฟ้าพายุ ได้โพสต์เตือนจับตาพายุลูกใหม่ หลังตรวจพบว่าร่องมรสุมนะคะมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ บวกกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุ จับตาพายุลูกนี้นะคะ เมื่อร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว บวกกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้นะคะ รายชื่อพายุที่คาดว่าจะได้ใช้ คือดอลฟินค่ะ ตั้งโดยฮ่องกงหมายถึงโลมาสีขาว ซึ่งเป็นสัตว์นำโชคของฮ่องกง แกนของพายุบริเวณจุดศูนย์กลางนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณทางตอนใต้ของจังหวัด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ จุดศูนย์กลางนะคะ เคลื่อนตัวขึ้นตอนบนของประเทศไทยผ่านจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ชัยภูมิ จากฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปริมาณน้ำฝนนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก รัศมีของพายุกินบริเวณกว้าง แทบจะทั้งประเทศค่ะ นี่เป็นเพียงการพยากรณ์และการคาดเดาเท่านั้นนะคะ ข้อมูลยังไม่แน่นอนเพราะว่าพายุยังไม่ก่อตัวขึ้นจริง แบบจำลองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพอากาศที่เกิดขึ้นจริง เพราะมีการอัปเดตสภาพอากาศในทุกๆวัน แบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งคำนวณด้วยระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะคะ สมรรถนะสูง อัปเดตล่าสุด ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนมาพายุ ขอขอบคุณ เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนมาพายุนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ